เราก็ได้เกียร์สามดู โอ้รถข้างหน้าเขาก่อน เดียวจะ150อ่ะ ไม่ใช่มันจะเอตำรวจที่นี่นะไม่เอานะเลี้ยวหลบไปนะ นั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้ว โอเคครับก็อยู่ผม TEENZING ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาลองท่อเจมกันดูแล้วผมส่งเสียงนะผมหลังจากที่วานเราก็ได้ใส่ท่อเจมไปแล้วผมจัดท่อเจมไป นี่สภาพ คันนี้ก็53นะผม หลังจากที่บอกว่าแคมท่อนะแค่แคมท่อแต่อย่างอื่นได้บอกไง <laughs> อุ้ย เดี๋ยวก็พังแล้วเดี๋ยวว่าจะอัพสเต็ปใหม่แล้ว ไม่รู้ไมค์เป็นยังไงเสียงไมค์เป็นยังไงยังไม่รู้เลย ไมค์มันไปจากไหนวะเนี่ย โอเคไป ลุยกันวันนี้มาคนเดียวครับผม คือรีบมานะผมกลัวฝนตกยังไม่เรียกฟุกกับพี่โอมเลย โอ้ โห มาเร็วนี่ มาเจแม่งมาเร็วอ่ะ เราก็ได้เกียร์สามดู โอ้รถข้างหน้าเขาก่อน เดียวจะ150อ่ะ โอ้แรงมากพาเจม ซ้ายท้ายพายุเออไม่ใช่ เจมขวานะ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงไมค์เป็นไงเสียงลมอาจจะเยอะนะผมเพราะว่ารถมันความเร็วสูงนะผม เฮ้ย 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 ทุกคนตำรวจเหรอ ตำรวจมาทุกคน เฮ้ยตำรวจเหรอ ไปก่อนแล้วกัน ตำรวจอ่ะ ตำรวจเหรอทุกคน พอมาแล้ว เดี๋ยวเรารีบหนีก่อนนะไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะมาลองท่อไอ้สัตว์แม่งตำรวจมา แล้วไอ้สัตว์ขับรถเร็วมาด้วย ตำรวจสัตว์เฮ้ย เขาน่าจะมาตรวจอะไรสักอย่างนี่แล้วผม เฮ้ย <laughs> เรียกร้องไม่ทันเลี้ยวไอ้สัตว์ตำรวจมาเลย ไอ้เหี้ยอยู่ยากจังวะพายุดิ ไม่มีทางแล้วทุกคนเราจะไปลองไหนล่ะทีนี้ไม่มีทางลองแล้ว นี่แล้วนู่นเดี๋ยว ทางอะไรวะ ยังไงดีเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ตำรวจมาแล้วผม ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินเสียงท่อผมหรือเปล่านะแต่มันดังมากแล้วท่อเจมส์น่าจะได้ยินแหละ เฮ้ยไอ้ตรงไหนก็เจอแต่ตำรวจสวัสดี ตำรวจเยอะมากนะ <laughs> ตอนนี้ตำรวจก่อนครับทุกคนตอนนี้ คือน่าจะไม่ตามเรามาเดี๋ยวเราไปทาง กระแพงครับผม น่าจะทางลองที่สุดท้ายแล้ว ซิงเลย ตำรวจมา ฝนก็จะตกด้วยครับผู้ชม เดี๋ยวเราไปลองทางกระแซงขึ้นแล้วก็กลับเลย คันเดียวพอ แต่วิ่งดีนะแม่งมาเร็วด้วย คือไม่ได้ขับนานแล้ว <laughs> แต่รู้สึกว่ารถตัวเองแม่งมาเร็ว เดี๋ยวชะลอก่อน ชะลอให้ไฟเขียวนะผมเราไม่อยากจอด เฮ้ยเขียวสักทีดิไม่ใช่มันจะเอตำรวจที่นี่นะไม่เอานะ เลี้ยวหลบไปนะ คงไม่หรอกมั้งแม่งไม่ไฟเขียวสักที นะ ชะลอก่อน ไฟเขียวเดี๋ยว นั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้ว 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 ไอ้สัส กูว่าแล้ว กูว่าแล้วตำรวจใจเอตำรวจที่นี่ ไอสัตว์แม่งเจอตำรวจอีกแล้ว ไงดีวะ เดี๋ยว รอดูก่อน <laughs> รอดูก่อน <laughs> รอดูก่อนเขาจะตามมาไหม เฮ้ย โซ่มันกระชากเหรอวะ มันเป็นอะไรวะเมื่อกี้ คงไม่ตามมามั้งเปิดน้ำมันเขา <laughs> ฟังว่างั้นนะไม่ใช่ไปเพื่อจะเอ๋นะเอ้ยไม่ค่อยถ้าเขาจะตามจริงมันต้องขับรถเร็วกว่านี้นะ ไอ้สัตว์เอ้ยใจวิวเลยกูแม่ง เจอแต่ตำรวจ กูว่าแล้วตกใจเอ๋กันไอ้สัตว์ โอเคไม่เห็นปะลุยได้ <laughs> แต่เราเบาๆก่อนนะ เขาไม่ตามหรอกมั้ง เขาแค่แบบอาจจะมีแบบคนแจ้งอย่างนี้อาจจะแบบพวก เขาเป็น <laughs> อะไรกันประมาณนี้เขาจะไม่มาจับเด็กแว้นหรอกครับ หลอนไปหมดแล้วกูดิไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย รอว่ะ เดี๋ยวเราลองรันนี้รันกลับเนี่ยเราไปเลยนะเราไม่อยู่นะตำรวจนะเดี๋ยวตำรวจมา คือตอนนี้เราทำเพื่อคลิปมากอะตอนนี้เลยเสียงเพื่อคลิปอะบอกไว้เลย กลัวตำรวจชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย รถจะตัดวะ รถจะตัด ถ้าทางนี้ประมาณสัก500 เมตรอะ ประมาณนั้นแหละถึงไหมวะ ถึงไหมวะ เดี๋ยว โอ้คนเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ย มันตึงเกินอ่ะทุกคน ดูน้ำมันรถแป๊บเดียวรถเลยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องTEENZINGด้วยครับผมก็ วันนี้ก็เราทำการหนีตำรวจไปที่เรียบร้อยแล้วผม ก็เดี๋ยวเราน่าจะ ไปทางนู้นแหละไม่อยากเข้าอันนี้เนาะผมกลัว ชาวบ้านเขาว่าผมท่อมันดังนะ เมื่อยเลยหนีตำรวจเนี่ยแม่งใจว้าวว้าวว้าเลยสัตว์หนีตำรวจเนี่ย